โอเคครับก่อนอื่นต้องกราบสวัสดีเพื่อนๆ พี่ๆ น้องๆ ที่น่ารักกันด้วยนะครับ ผมพบกับทางช่อง ฮีโร่แมน ชาแนล ก็เป็นอีกช่องทางหนึ่งที่จะมานำเสนอข้อมูลข่าวสารหรือว่าแนะนำโปรแกรมดีๆ ก็วันนี้นะครับผมก็หลายคนก็คงจะเห็นแล้วนะครับว่า แอปเป๋าตังนะครับ หรือว่า โครงการเราชนะนะครับ ตอนนี้ก็ แอปพลิเคชันก็ได้ล่มเรียบเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับผมก็มีข่าวออกมาทันทีนะครับว่าแอปเป๋าตังล่มนะครับ ชาวบ้านเซ็งต้องจ่ายเงินสด แหล่งที่มาของข่าวนะครับ เดี๋ยวแอดมินจะทิ้งไว้ด้านล่างนะครับผมก็จะอ่านให้ฟังคร่าวๆนะครับ เป็นเรื่องราวที่เป็นประเด็นในขณะนี้นะครับสำหรับ วันนี้นะครับผม กับการโอนเงินเราชนะแอปเป๋าตังวันที่ สิบแปด กุมภาพันธ์ หกสิบสี่ ผู้สื่อข่าวรายงานว่าบรรยากาศนะครับ ประชาชนก็ออกไปใช้สิทธิ์โครงการเราชนะ ตามร้านค้าต่างๆนะครับ ก็ได้รวมโครงการนะครับในพื้นที่แต่ ในจังหวัดนครราชสีมานะครับ ก็เป็นไปอย่างคึกคักภายหลังที่รัฐบาลได้โอนเงินนะครับ ให้กับประชาชนนะครับสองกลุ่มผ่านแอปพลิเคชันกระเป๋าตัง วันนี้นะครับโอนสิทธิ์ครั้งแรกจำนวน สองพัน บาท สามารถใช้ได้ทันทีนะครับ จากการลงพื้นที่สำรวจนะครับที่ร้านค้าแห่งหนึ่งในพื้นที่ ในจังหวัดนครราชสีมานะครับ ก็พบว่าประชาชนเนี่ยหลายคนที่ออกเดินทางไปใช้สิทธิ์ไม่สามารถกด ใช้งานแอปเป๋าตังได้นะครับ เนื่องจากว่าระบบล่ม โดยแจ้งข้อความขออภัยไม่สามารถทำรายการได้ในณขณะนี้นะครับ กรุณาลองใหม่อีกครั้งภายหลัง นี่นะครับผมก็จะเป็นอย่างนี้นะครับแอดมินเช็คดูแล้วก็เป็นลักษณะนี้ทุกคนนะครับ ทำให้ประชาชนหลายคนเนี่ยที่กำลังเลือกซื้อของนะครับ เต็มตะกร้าเลย ที่จะใช้สิทธิ์เราชนะจ่ายเงินแล้วนะครับ แต่ไม่สามารถ ใช้สิทธิ์เราชนะได้นะครับ ต้องอ พากันกดย้ำๆนะครับ เผื่อว่าจะเข้าได้ก่อนถึงเคาน์เตอร์จ่ายเงิน บางคนก็บอกว่าลุ้นกว่าหวยออกอีก เราชนะ รู้สึกว่าจะไม่ชนะแล้วนะครับผม <laughs> คนก็ยัง เข้าไม่ได้นะครับ จึงต้องยอมควักเงินจ่ายเงินสดซื้อแทนว่าอย่างนั้นนี่ก็เป็น ปัญหาหนึ่งนะครับที่ไม่ได้รับการแก้ไขนะครับผมเพราะว่า เขาไม่ได้คิดไว้นะครับว่า เวลาประชาชนไปซื้อของเนี่ยเขามักจะไปซื้อเวลา ที่ใกล้เคียงกันนะครับ แล้วก็ระบบเนี่ยจะไม่สามารถรองรับได้นะครับ เพราะว่า ชั่วโมงเร่งด่วนนะครับ หรือว่าการซื้อของเนี่ย เขาก็จะ อาออกไปซื้อกันนะครับใน พร้อมๆกัน มันก็ทำให้นะครับระบบเนี่ยไม่สามารถที่จะรองรับได้ อันนี้ก็เป็นยังเป็นปัญหา ของ อาการใช้แอปอยู่นะครับ ก็ซึ่งทางรัฐเนี่ยพยายามที่จะให้เราเนี่ยใช้เป็น อ่าไร้เงินสดนะครับ แต่ว่ามันก็ยังสวนทางนะครับกับความเป็นจริงอยู่เกี่ยวกับระบบที่เรามีอยู่ในณขณะนี้นะครับ ก็ไม่สามารถที่จะรองรับประชาชนได้ตามเคยนะครับ ก็ล่มไป ก็ผิดหวังกันไปตามๆกันนะครับ แต่ก็อย่าเพิ่งอ่าตอนนี้นะครับก็อย่าเพิ่งออกไปใช้นะครับ เพราะว่ามันยังหาล่มอยู่ เพราะฉะนั้นนะครับก็เงินนะครับไม่ได้หายไปไหนก็ค่อยทยอยทยอยออกไปก็แล้วกันนะครับ ก็วันนี้นะครับใครที่ออกไปนะครับ <laughs> ก็ต้องผิดหวังไปเออคราวนี้ก็ไม่มีอะไรต่อแล้วนะครับ ก็แอดมินก็เพิ่งตื่นขึ้นมาเห็นข่าวนะครับ แต่ว่าการเช็คข้อความเนี่ยก็เช็คดูก่อนหน้านี้แล้วนะครับ ว่าล่มไม่คิดว่าจะเกิดเหตุการณ์แบบนี้นะครับ ก็นำมาฝากกันเพียงเท่านี้ คลิปต่อไปจะเป็นอะไรก็ต้องรอติดตามนะครับ วันนี้กราบสวัสดีครับผม